สวัสดีค่ะที่ Top Sales ทุกคนนะคะ วันนี้พี่ดวงมีปัญหาโลกแตกมาให้น้องๆที่ประสบปัญหานะคะ ลูกค้าหายนะคะ ภาษาอังกฤษเขาเรียก ghost นะคะ หายแบบเหมือนผีเลยนะคะ คือคุยกันอยู่ดีๆนะคะ สักพักหนึ่งลูกค้าไม่รับสาย ลูกค้าไม่ตอบเมล ลูกค้าเป็นอะไรหรือเปล่านะคะ วันนี้พี่ดวงมีมา สิบ เทคนิคเลย ที่จะให้พวกเราเอาไปลองทำได้นะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าเราติดต่อไม่ได้ แล้วก็หายไปในกลีบเมฆนะคะ เราทำยังไงได้บ้างคะพี่ดวงนอกจากโทรจิกเขานะคะ วันนี้พี่ดวงเอามาเต็มๆให้เลยนะคะ เตรียมปากกาเตรียมสมุดให้ดี แล้วก็พร้อมจดนะคะ คนที่สนใจเรื่องของการขายอยากพัฒนาการขายก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์วิดีโอนี้มาให้ด้วยเป็นกำลังใจให้พี่ดวงแล้วเดี๋ยวจะได้ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ เรามาเริ่มวิธีที่หนึ่งกันเลยนะคะ วิธีที่หนึ่งหรือเรียกว่าขั้นตอนที่หนึ่งก็ได้เนอะทำยังไงได้นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะต้องมีความอดทนนิดนึงค่ะ แล้วก็มีความสม่ำเสมอ เราต้องเข้าใจก่อนว่าลูกค้าเนี่ยไม่ได้ซื้อเราครั้งเดียว ลูกค้าไม่ได้ซื้อเราเลยนะคะ น้อยมากที่เขาจะซื้อเราตั้งแต่การติดต่อครั้งแรก เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจก่อนว่าเราจะต้องมีความอดทน แล้วก็มีความสม่ำเสมอในการติดตามงานนั่นเองนะคะ นี่คือข้อแรกที่เราต้องรู้เนาะ ข้อสองนะคะ คือเราลองหาวิธีการติดต่อช่องทางใหม่ๆดูนะคะ อย่างบางคนอาจจะโทรอย่างเดียว ลองเปลี่ยนไปเป็นอีเมลด้วยไหม หรือลองติดต่อทาง ไลน์ดูไหม ดูว่าลูกค้าของเราคนคนนี้เนี่ยเขาโอเคกับช่องทางไหน เพราะฉะนั้นก็ลองติดต่อในช่องทางอื่นไปเพื่อทดลองได้นะคะ อันนี้คือวิธีที่สองนะคะ วิธีที่สามคือ เราจากการที่ขั้นตอนเมื่อกี้เนาะ เราลองหาช่องทางที่มันเหมาะสมแล้วนะคะ เรามีความอดทนอดกลั้นแล้วนะคะ เรามีความ เราเข้าใจแล้วล่ะ มันต้องมีความสม่ำเสมอแล้วนะคะ ข้อต่อไปคือลองส่งข้อความในการไปติดตามดูนะคะ โดยที่ต้องเป็นข้อความที่สุภาพ แล้วก็เป็นข้อความที่ลูกค้าต้องได้ประโยชน์ทุกครั้ง อันนี้เป็นคีย์ของการ follow up เลยนะคะ การติดต่อ follow up ลูกค้าทุกครั้งจะต้องเป็นข้อความที่ลูกค้ารู้สึกว่าได้ประโยชน์ เป็นการแจ้งเตือนโปรโมชั่น เป็นการแจ้งเตือนสินค้าใหม่ๆ เป็นการอัปเดตเทคโนโลยีใหม่ๆ ให้ลูกค้าได้อัปเดตไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นลองส่งข้อความ follow up ดูแล้วตอนท้ายเนี่ยเราก็จะต่อท้ายด้วยการที่เราอาจจะสอบถามถึงสิ่งที่ลูกค้าสนใจในคราวที่แล้วที่ลูกค้ามาติดต่อที่ลูกค้าเข้ามาทดลองเป็นยังไงบ้าง มีมี feedback ยังไงลอง feedback ให้เราฟังได้นะคะ เป็นการให้ก่อนแล้วค่อยรับนั่นเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่สามคือการที่เราส่งข้อความ follow up แบบมีประโยชน์นั่นเองนะคะ ข้อที่สี่ค่ะคือเปลี่ยนวิธีการหรือ message ที่สไตล์ที่เราใช้ดูนะคะ จากตอนแรกที่มันดูเป็นทางการ คนนี้อาจจะเป็น type ที่ไม่ชอบอะไรที่เป็นทางการก็ได้นะคะ ลองทักทายไปแบบเป็นกันเองดูแบบเปลี่ยนสไตล์อ่ะ บางทีมันบางคนมันไม่ได้ชอบแบบ formal ตลอดเวลา หรือบางคนก็ชอบที่จะอะไรที่ดูเป็นทางการหน่อยให้เกียรติหน่อยนะคะ เป็นเป็นรูปแบบเป็นเป็นอะไรที่ดูแล้วมีมีความเป็นมืออาชีพหน่อย เราจะต้องวิเคราะห์ให้ออกว่าลูกค้าคนนี้เนี่ยชอบสไตล์ไหน เพราะฉะนั้นลองเปลี่ยน message เปลี่ยนสไตล์ดูนะคะ เผื่อว่ามันจะโดนใจเขาแล้วก็อยากที่จะคุยกับเราต่อนั่นเองนะคะ ข้อที่ห้าค่ะ เราต้องเข้าใจก่อนนะคะว่ามันจะไม่ใช่ทุกช่วงเวลาที่ลูกค้า คนคนนั้นนี่เขาจะสะดวกที่จะตอบข้อความเรา เพราะฉะนั้น เราลอง เอ่อ วิเคราะห์นิดนึงว่าการทำงานของลูกค้าตำแหน่งของลูกค้าเนี่ยช่วงเวลาไหนเขาน่าจะเหมาะหรือว่าน่าจะมีโอกาสที่จะเปิด message แล้วเราตอบกับเรามากที่สุด อย่างถ้าเป็นระดับ Manager Level C Level เนี่ยบางทีวันจันทร์ สิบโมงหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะประชุมอยู่ หรือช่วงเวลาบ่ายๆเช้าๆเนี่ยเขาจะไม่ว่างแล้ว อาจจะว่างจริงๆแบบเช้าตรู่แบบหกโมงเจ็ดโมงก็ได้ เพราะฉะนั้นเราลองวิเคราะห์ดูว่า ลูกค้าคนที่เราคุยอยู่ด้วยเนี่ยจะน่าจะมีช่วงเวลาไหนที่เขาน่าจะเหมาะในการที่จะตอบกลับมาหาเรา หรือบางคนเนี่ยอาจจะเซนซิทีฟมากๆเรื่องวันหยุดหรือว่าเวลาหลังเลิกงานเขาจะให้กับครอบครัวอย่างเงี้ย ก็อย่าไปส่ง message ช่วงนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นลองหา timing ที่มันเหมาะเจาะกับ ลูกค้าคนคนนั้นของเราดู อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็น timing ที่อาจจะเป็นเกี่ยวกับเชิงลึกลงไปเลยเกี่ยวกับ ธุรกิจของลูกค้าหรือว่าสถานการณ์ที่ลูกค้ากำลังพบเจออยู่ ถ้าเรารู้ว่าเจ้าเนี้ยโหกำลัง ยุ่งวิกฤตมาก บริษัทวิกฤตแบบยุ่งมากๆเลยนะคะ เราก็ต้องเข้าใจอ่ะ เขาอาจจะไม่มีเวลามาตอบเราตลอดเวลาก็ได้ เพราะฉะนั้น เรื่อง timing ที่เราจะส่งข้อความไปก็สำคัญมาก ไม่ใช่ไปส่งแบบ เที่ยงคืนตีหนึ่งกับบางคนนี่เขาไม่โอเคเลยนะคะ แล้วก็อาจจะไม่อ่านด้วยซ้ำมาเช้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นดู timing ดีๆ โอเคนะคะ ข้อที่หกค่ะ ต้องทุกข้อความเนี่ยนอกจากจะเป็นประโยชน์แล้วเนี่ยมันจะต้องมีคุณค่าอะไรบางอย่างเพิ่มเข้ามาด้วยนะคะ อย่างเช่น เราอาจจะลองส่ง article หรือเป็นบทความที่เรามองว่าน่าจะมีประโยชน์กับลูกค้าคนนี้ หรือเป็นอีเวนต์ต่างๆที่เรามองว่าเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่ลูกค้าสนใจอยู่ อาจจะไม่ใช่ประโยชน์เชิงตรงๆกับ Product เราด้วยซ้ำเป็น value อื่นๆที่เรา add เข้าไปให้เพื่อโชว์ว่าเราใส่ใจเขาเราให้ความสำคัญกับลูกค้าเราจำรายละเอียดลูกค้าได้ อันนี้ก็เป็นเทคนิคของใครของมันเลยนะคะ บางคนเนี่ยคุยกับลูกค้าเสร็จเนี่ยอย่างพี่ดวงเนี่ยจะจดเลยว่าลูกค้าคนนี้ชอบอะไรมีงานอดิเรกอะไรนะคะเพื่อเป็นข้อมูลที่เราจะส่ง บทส่งอะไรดีๆที่นอกเหนือจากเรื่องงานไปให้ลูกค้าคนนั้นได้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราทำได้ก็คือการส่ง value บางอย่างที่ไม่เกี่ยวกับงานให้ลูกค้าเลยนะคะ เพื่อโชว์ว่า เราเนี่ย สนใจกับเขาในเชิงที่มากกว่าแค่ธุรกิจ สนใจกับเขาในลักษณะที่อยากจะเป็นเพื่อนเขาหรือว่าอยากจะเป็นคนที่มอบ value อะไรบางอย่างให้เขานั่นเองนะคะ นี่คือข้อหกเนาะ ข้อที่เจ็ดคือสิ่งที่เราทำได้นะคะ เราจะต้องถ้าอันนี้เป็นมืออาชีพทำกันเลยนะ ในระดับองค์กร corporate ที่พี่ดวงเคยทำเนี่ยเขาจะ set schedule มาเลยว่าลูกค้าหนึ่งเจ้าเนี่ยต้อง follow up วันไหนบ้าง อย่างตอนที่พี่ดวงเคยไป training หรือว่าไปดูแลโครงการอสังหานะคะ บริษัทเนี่ยเขาจะ follow up ลูกค้าในลักษณะที่เป็น เจ็ด วัน สิบห้า วัน สามสิบ วัน ครึ่งปี หนึ่ง ปี มีการ follow up เรื่อยๆ แบบนี้ เราก็ set alert สำหรับคนที่ทำ ซี อาร์ เอ็ม ให้โทรกลับไปในช่วงเวลานั้นเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากทำงานที่ดูเป็น professional นะคะ เราก็จะต้องเซตเวลาหรือวันที่เราจะจะ follow up ตามไทม์ไลน์ของลูกค้าแล้วกันเนาะ ถ้าลูกค้าบอกว่า อาอยากที่จะตัดสินใจช่วง เดือนหน้า เราก็เซตเดือนหน้าได้นะคะ แต่ถ้าไม่มีไทม์ไลน์ที่แน่นอนเราก็มีการบอกลูกค้าก่อนล่วงหน้าว่าเดี๋ยวจะขออนุญาตติดต่อมาเพื่อแชร์ข้อมูลดีๆให้ลูกค้าฟังแล้วกันในครั้งต่อไปนะคะ ขออนุญาตเป็นการแจ้งเตือนตั้งแต่ครั้งแรกที่เราติดต่อกับลูกค้าเลยว่าเดี๋ยวเราจะมีการติดต่อ follow up กลับมานะ เพื่ออะไรรู้ไหมคะ เพื่อไม่ให้เกิดความเซอร์ไพรส์เนาะ คนเราไม่ชอบอะไรที่แบบไม่ได้ ไม่ได้มีการรู้ล่วงหน้า บางเซอร์ไพรส์ก็ชอบ แต่เซอร์ไพรส์ที่เซลล์โทรมาจิกแบบนี้ก็อาจจะไม่ชอบ เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือเนี่ยค่ะ ตั้งการ follow up ไว้ล่วงหน้า แล้วก็มีการแจ้งลูกค้าไว้ล่วงหน้า อันนี้เป็น key เลยนะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันมีงานวิจัยนะว่าลูกค้าที่จะซื้อเราหนึ่งครั้งเนี่ยเกิดจากการที่เรา follow up มากกว่า สี่ ครั้งนะคะ แต่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเซลล์นะคะ หยุดตามไปแล้วนะคะ ตั้งแต่ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ก็หยุดแล้ว <laughs> มันไม่ balance กันเลยนะคะ เพราะฉะนั้น พยายาม follow up อย่างต่อเนื่องนะคะ ข้อที่แปดนะคะ เรากลับมาดู message ที่เราส่งหาลูกค้านิดนึงนะคะ ในสมัยนี้เราจะไม่ชอบ message ที่มันดูเป็นสแปม มันเป็นยังไงนะ มันก็คือการที่เรามีหนึ่งข้อความ เราส่งทีหนึ่ง สิบ คน ยี่สิบ คนอย่างเงี้ย เราถ้าถ้าเป็นเราเราเปิดอ่านไหม เป็นพี่ดวงปกติก็ไม่เปิดอ่านแล้วนะคะ ถ้ามันเป็นแบบ mass มากๆแบบนั้น เพราะฉะนั้น message ที่เรา follow up หาลูกค้าเนี่ย ให้ทำให้มันเป็น personalize ที่สุด มีชื่อเขา มีสิ่งที่เราคุยกับเขาคราวที่แล้วนะคะ ให้มันเหมือนกับเราตั้งใจเพื่อจะส่งหาเขาจริงๆ อันนี้ก็จะมีโอกาสที่เขาเปิดอ่าน แล้วก็ตอบกับเรามาได้มากกว่าทั้งอีเมล หรือว่าส่งเป็น ไลน์ เอง หรือ Facebook อะไรก็แล้วแต่ในช่องทางที่เราทำนะคะ เพราะฉะนั้น ทำให้มัน personalize มากที่สุดนะคะ ข้อที่เก้าค่ะ review แล้วก็ reflect คือการที่เราถ้าเราติดต่อขนาดนี้แล้วนะคะ เราลองมานั่งคิดนิดนึงว่า เฮ้ย มันมีตรงไหนที่เรายังทำไม่ดีไหม มันมีข้อความไหนที่มันน่าจะยังไม่ใช่ไหม เราได้ส่งอะไรไปที่มันไม่เกี่ยวไหม หรือเราตามมากไปไหม หรือน้อยไปไหมนะคะ เป็นการกลับมาตกผลึกนิดนึง review reflect มันนิดนึงว่าสิ่งที่เราทำหลังจากที่เราคุยกับลูกค้าเนี่ย ก่อนหน้านี้ เขาน่าจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า หรือว่ามันมีตรงไหนที่เราจะปรับปรุงแก้ไขได้ในกระบวนการขายของเรานะ เพื่อเอามาปรับปรุงในครั้งหน้านั่นเองนะคะ อันนี้เป็นข้อที่เก้าในการ review reflect ตัวเองนะ ข้อที่สิบสุดท้ายแล้วค่ะ ข้อที่สิบคือเราต้องรู้ค่ะว่าเมื่อไหร่เราควรพอ <laughs> เหมือนการตามจีบสาวนะคะ หรือว่าการทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ มันจะต้องมีจุดที่เรารู้สึกว่าโอเค น่าจะพอแล้วแหละ เราปล่อยให้ลูกค้าได้ตกผลึกหรือว่าได้เตรียมตัวอะไรให้เขาพร้อมมากขึ้นกว่านี้ เพื่อที่อนาคตเราอาจจะเป็นลูกค้ากันได้นะคะ ระหว่างนี้เราก็ใช้วิธีการ nurturing ก็คือการ keep contact เอาไว้ มีอะไรดีๆก็ส่งกลับไปนะคะ แต่ว่าไม่ต้องอยู่ใน priority ที่จะต้องตามเขาแล้วนะคะ ก็คือรู้ว่าเมื่อไหร่จะรู้ว่าเมื่อไหร่พอ เมื่อไหร่ต้องหยุดนะคะ เมื่อไหร่ที่เราจะต้องให้ลูกค้าน่ะกลับเข้าไปอยู่ในอาจจะ priority ท้ายๆที่อาจจะปีหนึ่งครั้งหนึ่งเราติดต่อไปหรือว่าครึ่งปีครั้งไม่ต้องถี่มากแล้วนะคะ เราก็ต้องรู้จุดนั้น ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยมันจะรู้ได้ตั้งแต่ตอนเราคุยแล้วแหละว่าเจ้าไหนเนี่ยที่เราจะต้องตามด่วน มันจะอยู่ตอนที่เรา qualify ลูกค้าเนาะว่าเจ้านี้เนี่ยมีความพร้อม แล้วก็สินค้าเราตอบโจทย์นะคะ มีความเร่งด่วนนะคะ อันนี้เราก็จะอยู่ใน priority แรกๆอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากที่เรา qualify แล้วเราตามแล้วมันยังไม่ไปไหนเลย เซลล์มันไม่คืบหน้าเนี่ย เราก็อาจจะต้องหยุดแค่นี้ก่อนนะคะ หรือก็นี่เป็น สิบ วิธีนะคะที่เราทำได้นะคะ เป็น สิบ ขั้นตอนเลยก็ได้ เรียกว่าขั้นตอนเลยก็ได้นะคะ สิบ อย่างที่เราทำได้ในการที่ถ้าลูกค้าไม่มี response ไม่ติดต่อกลับ ไม่รับสาย ไม่อ่านเมลนะคะ ทวนนิดนึงเนาะ ข้อหนึ่งนะคะ ก็คือมีความเข้าใจก่อนว่าเราจะต้องมีความอดทนและมีความสม่ำเสมอในการติดตามงาน ข้อสองคือลองหาช่องทางในการติดต่อในช่องทางใหม่ๆ เพื่อจะดูว่าลูกค้าสะดวกทางไหนนะคะ เยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวนี้ ไลน์ Facebook LinkedIn อีเมล โทรนะคะ ข้อสามคืออ่าส่งข้อความที่จะเข้าไป follow up ลูกค้าให้มีความสุภาพแล้วก็ให้เป็นประโยชน์กับเขาทุกครั้งที่เราติดต่อไปนะคะ ย้ำว่าเป็นประโยชน์ ข้อสี่คือเปลี่ยนช่องทางในการติดต่อไหม ดูว่าช่องทางไหนที่ลูกค้าสะดวกในการตามนะคะ แล้วก็ชอบวิธีการโทนไหนในการตาม อย่างเช่นเป็น formal ไหม เป็นทางการไหม หรือว่าแบบไม่เป็นทางการแบบกันเองหรือเปล่า ชอบแบบนั้นหรือเปล่า ต้อง ต้องลองศึกษาลูกค้าดูนะคะ ข้อต่อไปนะคะ ก็คือข้อที่เท่าไหร่แล้วนี่ ข้อที่ห้าค่ะ ก็คือต้อง respect ให้เกียรติเวลาของลูกค้าด้วยนะคะ เราต้องดูว่าลูกค้าเจ้านั้นๆเนี่ยเขาสะดวกให้เราติดต่อช่วงไหน แล้วก็มีสถานการณ์อะไรบางอย่างที่มันจะมากระทบทำให้เขาไม่สะดวกในการตอบเราเร็วๆไหม ก็ต้องมีความเข้าใจลูกค้านิดนึงนะคะ ข้อนี้ ข้อหกคือ provide value นะคะ ก็คือการที่เราเนี่ยให้คุณค่ามากกว่าการแค่ตามเกี่ยวกับงานหรือของสินค้าของเรา ให้คุณค่าอย่างอื่นที่ไม่เกี่ยวเลย แต่เป็นความสนใจส่วนตัวของลูกค้า ลูกลูกค้า ครอบครัวลูกค้าหรือสิ่งที่เป็นงานอดิเรกลูกค้าเป็น value อื่น ๆ ที่ไม่ได้เกี่ยวกับของที่เราขายก็ให้ได้นะคะ ข้อ เจ็ด ค่ะเป็นการ set up เวลาในการ follow up เพื่อให้การทำงานเราเป็นระบบมากขึ้นนะคะ เราก็จะบอกเลยว่าเจ้านี้จะตาม สาม วัน เจ็ด วัน ห้า วัน สิบ วัน เราเซตเป็นระบบของเรา แล้วก็ set alert ไว้เลยนะคะ ว่าเราจะตามตอนไหน ข้อ แปด นะคะก็คือทำข้อความให้มัน personalize มากที่สุด ไม่ให้มันกลายเป็นสแปมข้อความที่ลูกค้ารู้สึกว่าคุณก็แค่ส่งส่งมานะคะทำให้ลูกค้ารู้ว่าเราตั้งใจส่งมาหาเขาจริง ๆ ข้อ เก้า คือเราต้องมา review reflect ว่ากระบวนการที่เกิดขึ้นในการขายเนี่ยมันมีตรงจุดไหนที่เราพัฒนาปรับปรุงได้ไหมนะคะ เอามาพัฒนากัน แล้วก็ข้อสุดท้ายข้อ สิบ คือ รู้ว่าเมื่อไหร่จะต้องเดินออกไปนะคะ เพื่อที่เราจะได้ให้ความสำคัญกับลูกค้าที่มีความต้องการแล้วก็มีความเร่งด่วนแล้วก็มีความพร้อมมากกว่านั่นเอง เพราะว่าเวลาของทั้งเราและลูกค้าทำไมคะมีค่าเท่ากันนะคะ เราก็ต้องรู้ว่าเมื่อไหร่เราจะต้องพอเมื่อไหร่จะต้องเดินออกมาหรือว่าเมื่อไหร่ที่เราจะต้องไปโฟกัสกับลูกค้าที่สำคัญมากกว่าแล้วนะคะ แล้วค่อยกลับมาเจอกันใหม่เมื่อ เมื่อมีความพร้อมนั่นเอง และนี่เป็น สิบ ข้อนะคะ ที่เราไปทำได้เลยถ้าลูกค้าอยู่ดีเงียบไปนะคะ จริงๆแค่เอาเรื่องของ benefit ในการ follow up แล้วก็ value ต่างๆ เข้าไปเพิ่มเนี่ย ก็ทำให้การ follow up ของเรามันดีขึ้นมากแล้ว ลูกค้าก็ไม่บ่นเราแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ตัดสายเราทิ้งหรือว่าไม่ blacklist เราแล้ว ถ้าทุกครั้งที่เราติดต่อไปเนี่ย มันมีคุณค่า แล้วมันทำให้เขารู้ว่าเราเนี่ยใส่ใจเขาจริง ๆ นะคะ แค่นี้การ follow up มันก็มีความสุขทั้งคนทำแล้วก็คนถูกตามแล้วนะคะ แค่นี้เองนะคะ เพราะฉะนั้นเราลองเอาไปทำดูนะคะ หวังว่าจะได้ประโยชน์แล้วก็อย่าลืมเอาไปใช้จริงกันนะคะ ติดอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรก็ทิ้งข้อความมาให้พี่ดวงได้เหมือนเดิมนะคะ ขอให้ทุกคนเป็น top sales ได้ในเร็ววันนะคะ แล้วก็ติดตามพี่ดวงได้เช่นเคยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ